สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox นะครับ ในเกมที่ชื่อว่า Lost Room นะครับ เพื่อนๆห้องที่ถูกลืม วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ
ใช่ เกมนี้แต่เล่นยากสำหรับผู้เล่นใหม่ละกันนะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับเพื่อนๆ พี่แม็ปซี่จะ create ห้องใช่ไหมคะ
อือหือหนูเอาเป็นแบบโซนหนึ่งก่อนนะ
ใช่
เป็นแบบ map แรกเลย
ป้ากด ป้ากด room เลยกด room เลย
แล้วก็เป็น easy นะทุกคน
ได้ครับ
ฮะ โซนหนึ่งนี่ไม่ใช่โซนหนึ่งนะ
กด room เลยใช่ไหม กดแล้ว
จะ private เหรอพี่เอ็มซี่จะ private เหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
จอยจอยพี่แม็ปซี่เลยใช่ไหมคะ
จอยแล้ว
ใช่ จอยเข้ามาเลยต้องรอเพื่อนอีกสอง
ใช่
โอเคจอยแล้วค่ะ
คนทุกคน รอเพื่อนอีกสองคน
มีเพื่อนเข้ามายัง
ต้องรอหน่อยอ่ะ
อืมอุ้ยมันพี่แม็ปซี่ถือปืนแล้วอะ
นี่ไงมาแล้วสองคนแล้วก็ อุ้ยเขาออกไปแล้วคนหนึ่งไม่รู้ออกทำไม
ว้าว เริ่มเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวรอนิดนึง
คนทางซ้ายไม่เก่ง
จริงๆอยากได้เพื่อนเต็ม
เพื่อนห้าคน
เออ
แล้วมันออกระหว่างเกมได้ไหม
ได้
เอ้า พี่โมเซ่ถือกับดักอะ
ได้เพราะเราบอกกันออกได้ มันไม่ใช่ มันเป็นกับดักเหรอ โอเค
ใช่พี่
ใช่นั่นถือกับ
เพราะเพราะ
ซี่ก็ถือ
ดักอยู่
เพราะมันสุ่มท่า
กับดัก
มันสุ่มท่า
ใช่แต่เรื่องจริงมันก็มีบางอย่าง
อ๋อโอ้ พี่โมเซ่ถือกับดักแล้ว
สตาร์ทเกมเลย
<laughs> กำลัง teleport นะครับเพื่อน
มาปักกับ พี่พี่สมเชยกับพี่เม็ปซี่นะ ถือทับกำลังคุยแฮกเกอร์กันอยู่นะ
เฮ้
คุยกับแฮกเกอร์ด้วยกันสองคน
ๆใช่ อุ้ยดูหน้าตาน่ากลัวมากเลยอะ
ใช่ แต่มันแต่มัน random ปีศาจนะ
ใช่น่ากลัว
เห็นแค่ปีศาจสองตัวเอง
เอาเป็นปีศาจเปล่า
โซนหนึ่งนี้หนูเตือนแล้วนะ จะมีปีศาจตัวหนึ่งแต่จะอึดมาก
กด skip กด skip ได้เลยทุกคนกด
มีแค่ตัวเดียวแต่จะอึด
skip เพราะมันเป็นแค่คำเตือน
เอ้าทำไมมีสี่คนเองอะ
เขาออกคนนึงอะดิ
เออ
จริง
โอ้เฮียละ
ออกคนหนึ่งจริงด้วยอะ
หลุดเกมไม่ก็เขาตั้งใจออกแน่ๆเลย แต่ไม่เป็นไร
skip มากด skip ด้านบน
กดแล้วครับ
ก็ได้นะหมายถึงว่ามันยังมี skip ด้านบนอีก
Morbid Game Skip
นะ เห็นยัง
Skip แล้ว
หนูอยู่ห้องที่มันมีสายไฟเต็มเลย ทุกคน
อะไรเนี่ยเลือดเต็มเลยอะ
มาปุ๊บ
item box คืออะไรอะ
อุ้ยมี material กับไวส์
item box ตรงนั้นมันจะเป็นจุดที่ปีศาจเกิด
อุ้ย เลือดเต็มเลยอะเอ้ามีปืน
เราเก็บของตรงพื้นมาให้หมดเลยนะ
โอ้มีแต่ของดีๆอ่ะ
เหรอ
มันมีการมี inventory เต็มด้วย แต่ว่าพวกเอาไว้ craft ของเนี่ยมันไม่มี
มี item box เอฟซีมี
เต็ม
item box ยังไง
ทุกคนกด R ให้แล้ว ทุกคนตามมา
ทุกคนเดี๋ยวหนูจัดการตรงนี้เองนะ หนูจะเอาอันนี้ปิดปิดประตูไว้
ทุกคนกด R ให้แล้ว ไม่มีใครมา
อู้
รู้แล้วแต่พี่จะต้องกัน
เลยอ่ะ
เอฟซีกด R ให้เหรอ
ประตูตรงนี้ก่อน
ไหนมันอยู่ตรงไหน
เนี่ยเจอห้องไฟด้วยอ่ะ
จุดตรง item box นี้มันจะเกิดนะ ปีศาจอะ
พี่โมเซ่อยู่ไหน
แต่ต้องรอตอนกลางคืนก่อน
กด R ให้แล้วอ่ะ
อุ้ย glass ไปหาพี่โมเซ่ได้ไหมพี่แป๊บซี่อ้าวนี่ไง
โอ๊ยมาแล้ว
ได้ทุกคนแต่หนูกำลัง
พี่โมเซ่อยู่นี่
ป้าป้ามาเอาขนมเลยป้ามาเอาของเร็ว
จะสร้างประตูก่อน
ได้ได้อยู่ไหนเอ่ย
เนี่ยป้าป้าก็เก็บตามพื้นก็ได้มันมี
อ๋อ
เดี๋ยวเอาอาหารให้อีก
อันนี้ก๊าซเอามาทำอะไรเนี่ย
เก็บไว้เดี๋ยวหนู
ทุกคน
รอ
คาบของให้เอง
ตรง item box นี่คือหมดแล้วนะ หนูเอามาหมดเลย
ป้าเก็บน้ำด้วยนะ
เพราะว่าเราจะต้องป้องกันฐาน
เก็บแล้วครับ
ป้าเอาเคนนี้ไปอันอีกอีกอันหนึ่งแล้วก็อีกอัน
อ๋อขอบคุณครับ
มีเยอะ
ทำไมต้องเอามาด้วยเยอะด้วยพี่โมเซ่แค่นี้มันทำอะไรได้บ้างครับ
กินอาหารไงเป็นค่าอาหารแล้วก็ water เป็นเป็นค่าน้ำ
อ๋อ มีค่าอาหารค่าน้ำอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อนๆ
ใช่
ค่า energy ข้างล่างนี้เพิ่มยังไงอะ
แล้วก็มีค่าเกาะด้วย
Energy เราต้องยืนช้าๆยืนยืนรออ่ะยืนรอมัน
ใช่ต้องยืนอย่าวิ่งเยอะแนะนำ
อ๋ออุ้ยมีค่าน้ำด้วยอ่ะ
เดี๋ยวครับแบบให้นะทุกคน
โอเคเกมนี้เราต้องเราต้องเอ่อเลี้ยงพวกนี้ด้วยนะครับ ในเรื่องของพลังงานแล้วก็ อ่ารูปเนื้อคืออาหารนะครับ รูปแก้วน้ำก็จะเป็นน้ำนะครับเพื่อนๆเราต้องกินด้วยนะครับ ไม่งั้นตุยตุยใช่ไหมครับพี่โมเซ่
ทุกคน ใช่ป๊า
อืม
พี่โมเซ่
น่าจะตุยแหละ
ป๊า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 
อันนี้วางอะไรเนี่ย
ป๊าป๊าฟังหนูก่อน
หนูแค่วางกันกันดัก เพราะว่าเดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะมาเกิดตรงห้องนี้
ป๊าป๊า แนะนำว่าป๊าป๊าคือป๊าป๊าควรเก็บ coffee ไว้เพราะว่าถ้าถ้าป๊าป๊า energy หมดแล้วแล้วปีศาจตามป๊าป๊าไว้นะป๊าป๊าต้องกดต้องกดคลิกขวากินแล้วป๊าป๊าเอา
อ๋อ ต้องกินเหรอ
map ไปด้วยให้ให้ท่านผู้ชมดู
อืม
นี่หยิบเลย กด E เก็บ
โอเค
นั่นแหละแล้วแล้วป๊าป๊าก็กด map นั่นแหละ
รูปที่ว่าเป็นหัวกะโหลกมันจะเป็นจุดเกิดของมันก็คือห้อง
ใช่แล้ว
item box นะทุกคน
แล้วแล้วประตูสีฟ้าที่มัน
อืม
unlock นะที่มันมีลูกกุญแจเปิดนั่นแหละคือ
อุ้ยแต่เราอยู่ใกล้หัวกะโหลกมากเลยอะ
ใช่
ใช่เดี๋ยวตอนกลางคืนมันจะเกิดต้องรีบปิดประตูก่อน
ทุกคนเรามาหาของกันไหมอะ
อุ้ย เราอยู่ใกล้มากเลยอะ
วงซาตาน
ป๊าป๊าช่วยนำทางพาไปที่ที่มันมีห้องสีน้ำเงินหน่อยได้ไหมสีฟ้า
ประตูสีน้ำเงินอะรู้ว่าป้าให้เราก็ได้นะ
รูปประตูที่มันปลดล็อกอะ
เออ drop ยังไง
กด Q
กดคิว
กด Q นะ
Q
ขอนะ
โอเคเอาไปเลย
โอเคพี่โมเซ่
ขอขอขอ
แล้วพี่โมเซ่ก็นำไปเลย
ได้ได้
โอ๊ย
โอ้ยอยู่ห่างอยู่ห่างนิดนึงอะ
เอาเซ่นำไปเลย
โอ้จริง
จะทันไหมอะ
ทุกคนเอ้ากูกูกูกดปิดประตูมาเร็ว
รีบวิ่งไปเลย รีบรีบวิ่งรีบวิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปพี่โมเซ่
ประตูนี้
อุ้ยอะไรอะ
ห้องนี้มันมีหุ่นเยอะ
เป็นแค่หุ่นโอ๊ยเก็บของได้ไหม
ไม่ต้องห่วงมันไม่ใช่ผีทุกคน
อยากเก็บของจัง
เอ้าพี่โมเซ่พี่โมเซ่อยู่ไหนแล้วอะ
อยู่นี่อยู่นี่เห็นเห็นหนูไหมอะนี่ไง
กด R เนี่ยป้าสามารถกดชิปได้
โอเคโอเค
ป๊าป๊ามาเก็บกาแฟก็ได้ถ้าเจอผีป๊ารีบ
ได้ได้ค่ะ
ขอขอเก็บได้ไหมเพราะว่าเหมือนจะ
โอเคได้ได้ได้
ได้ได้ได้ปิดประตูก่อน
ไม่มี ตรงนี้ตรงนี้มาแล้ว เจอแล้วนี่
อุ้ย แล้วแล้วเจอเพื่อนยัง
ห้องนี้คือห้องที่เราสามารถล็อกได้ไง
ยังไม่เจอ
แล้วเพื่อนนะ
เพื่อนไม่รู้ไปไหนคนนึงอะ
อู้
ห้องนี้คือห้องที่ล็อกได้ไง
เออ
แต่เราห้ามล็อกนานนะ เพราะว่าคล้ายๆกับ Five Nights at Freddy's นั่นแหละก็คือ เดี๋ยวประตูมันจะมีการ power หมดนะทุกคน
ใช่
หุย power หมดด้วยเหรอพี่แม็ปซี่
ใช่ มีการ power หมด
เอ้า
ทุกคนทุกคนช่วย
ด้วย
แล้วแล้วถ้า power หมดเราเพิ่ม power ไงอะ
เปิดประตูหน่อยได้ไหม
ไปต้องต้องไปที่เครื่องปั่นไฟ
อ๋อ แล้วพี่โมเซ่บอกว่าไงนะ อุ้ย ห้องนี้มีกาแฟด้วย
ป๊าป๊าไฟดับแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไงเอาไงเอาไง
มามาเร็ว เดี๋ยวหนูเก็บกาแฟให้
ได้ได้
หนึ่งพันห้าร้อย ยังไม่
อะไรหนึ่งพันห้าร้อยคือ
เลือดเลือดมัน
เพื่อนยิงอยู่อะ
มีเพื่อนยิงอยู่
โอ้เพื่อนยิงอยู่อ่ะอุ้ยเพื่อน
ใจกล้ามาก
เพื่อนสุดยอดเลยอ่ะ
ใจกล้ามาก
เอาเราไม่มีอาวุธเลยอะทำไงอะ
เพื่อนมีปืน
เราต้องมาอยู่ที่นี่ก่อนสักพักหนึ่งอ่ะ เพราะเรายังออกไปเก็บ material ไม่ได้เดี๋ยวมันเสี่ยงตายอ่ะ
เอาแล้วเพื่อนหาอาวุธมาจากไหนอะสุดยอดเลย
เขารีบไปเก็บก่อนแล้วเขาแบบเอาอาวุธอันดับแรกเลยอ่ะ
ทุกคน อยากได้ปืนไหมอะครับได้อะ มา หาได้อันเดียว
โอ้ดูดีเลือดของปีศาจลดรัวๆเลยอ่ะ
งั้นพี่โมเซ่ครับ แล้วจะให้พี่โมเซ่ใช้ก็ได้
ก็ได้โอเค
อุ้ยเขาตุยไม่น่าสงสารเขาเลยอ่ะ
น่าจะตุยมั้ง
เขาน่าจะเขาไม่ตุยนะ ถ้าตุยแล้วมันจะขึ้นบอก
โอ้เก่งนะเนี่ย
เขาน่าจะวิ่งจู๊กับมันอยู่ตอนนี้
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ผมก็
เพื่อนเราชื่อ เอส จี เอฟ เอ็น นะครับ เอส จี Fan
โอ้ backpack เต็มอ่ะใครจะเอาของไปบ้างเอาให้อาหารหนึ่งอัน
Backpack Backpack แต่ให้พี่ให้พี่แม็ปซี่ดีกว่าพี่แม็ปซี่มาเอาเร็ว
นี่
อาหาร
นี่หยิบไป
อย่างน้อยก็มีลูกกระสุนอีกสอง
เฮ้ยป๊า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 มาเอาดีกว่า
โอเค
หนูมีอาหารเยอะพอสมควร
เอ้าหนูเก็บจากไหนอะที่พื้นเหรอ
หนูเก็บจากตรงพื้น หนูมีสามอันแล้วอะ
อ๋อ
เดี๋ยวเก็บเพิ่มได้เพราะมันสปอร์เยอะ
ทุกคน ช่วยกันดูหน่อยได้ไหมตรงนี้เปิดประตูได้เพราะว่าวางแล้วแล้วตรงนี้ก็เหมือนจะวางแล้วก็เปิดได้
อ่าฮะ
ห้องนี้ห้องนี้ต้องรอดูใช่ไหมว่าแถบพลังงานไฟนี้ถ้าหมดนี่คือมันเปิดใช่ไหม
ทุกคนพยายามแอบนะ
โอ้ทำไมเปิดด้านนี้เปิดอะ
เปิดเปิดไว้เปิดไว้เพราะว่าจะได้ดูถ้าปีศาจมาก็จะยิงแล้วเอ้ยแสบแบ๊อย่าลืม
พี่พี่โมเซ่เปิดไว้ก่อน เปิดไว้ก่อน พี่โมเซ่
ยังไงอะ
เอ้าเขามี material บ้างอ่ะ
พี่โมเซ่มีอาวุธ พี่โมเซ่มีอาวุธ material พี่มีอยู่สามอัน
เออ
ขอหน่อยนะจะได้ครับแสบแบ๊ยังไม่ได้มันต้องการเจ็ดมีแค่สาม
โอ้ พี่โมเซ่ไม่ได้เก็บเลยสักอันเหรอ
อี
อุ้ยทำไมเปิดประตูทิ้งไว้หมดเลยอะ
เอา
เปิดไว้บางจุดที่ว่ามันมีที่
โอ้
น่า
กั้นเพราะ
ซี่
กลัว
ว่าถ้าพี่โมเซ่เห็นมันปุ๊บ พี่โมเซ่จะได้ยิงได้ เพราะพี่โมเซ่มีปืน
โอ้ยอะไรอะ
ใครปิดประตูเปิด
เกิดอะไรขึ้นนะ
อย่าอย่าปิด อย่าปิด เปิดไว้
ใครปิด
ไม่ไม่ได้ปิดไม่ได้ปิด
มีคนเผลอกด E เหรอ
ห้ามกด E ตรงนี้ห้ามเด็ดขาด
ไม่ได้กดเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้เมื่อกี้ขังไว้ทำไมอ่ะ
โอ้นั่นดิ
ขังผมไว้ทำไมอ่ะ
ตกใจเลยอะ
จริงๆอยาก
ปิดไม่ปิดนะ
เอา
ไม่เข้าใจอ่ะ
กล่องกับ จุด save point นั่นน่ะ
โล
ถ้าเรามีเตียงนอนนะเรามา save ตรงนี้ ถ้าเราตายเราก็จะได้มาเกิดตรงนี้
อุ้ยสยอง
อยากมี
เราให้มันเช้าอีกไม่กี่นาทีมั้ง
ทุกคน
อุ้ยทำไมมืดอะ
power ใกล้ backup เหรอ หรือยังไง
ไม่นะยังไม่ได้ใช้ power นะ
โอเค
ทุกคน ทำไมเรากด ใช้ไฟไม่ได้
เพื่อนอีกคนนึงอยู่ไหนอะ เขาไม่มา มันแปลกมากเลย
กด I ให้เขาไหม
เฮ้ยเด็กคนนึงเก่งมากเลยอะดูเขายิง
เขากำลังจุบอยู่
สัตว์ประหลาดตั้งหนึ่งสามแปด
หนูตั้งสปอตไลท์ให้นะ
หนึ่งสามห้าแปดเลยอะสุดยอดสุดยอด
ฟังก่อนเขาอะมีของเยอะ มากพูด
อืม
ตั้ง alarm ไว้ตรงนั้น
จริง
เขาเก่งนะเนี่ยเขาหาของรัวๆเลยอะ
พี่โมเซ่พี่มีที่กั้นอันนี้พี่วางไว้ตรงนี้หนึ่งที่นะ
วางไว้ตรงนี้ได้งั้น
กับอีกที่หนึ่งวางไว้ตรงไหนดี หรือว่าจะวางไว้ที่เดียวกัน
ก็ได้นะ
อันนี้กั้นนี้ช่วยอะไรได้บ้างอะ
เนี่ยวางไว้ตรงนี้
กั้นมันจะได้มาติดกับดัก มันจะได้ค้างอยู่นิดนึงพี่โมเซ่ก็จะได้ยิง
ใช่แล้วก็จะยิงมันตึ้ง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 
ยิงแล้วยิงแล้วหลังจากยิงเราวิ่งหนีใช่ไหม
มันจะเลือดลด
ก็ยิงจนกว่ามันจะหายติดกับดักอะแล้วเราก็ค่อยวิ่ง
แต่มีแค่สองสองนัดเองอะก็ตุ้งตุ้งแค่สองนัดก็หมดแล้ว
ฮะ
พี่โมเซ่มีเก้านัดนะ
อ๋อมีเก้านัดเหรอโอเค
มีมีตั้งเก้าบวกเก้าก็ได้สิบแปดแล้วก็บวกอีก
หนูติดหนูติด
อ๋อ
อ่ะก็ได้
สปอต
โอเค
ก็ได้ยี่สิบเจ็ดอ่ะ
ไลท์หนู ทุกคนหนูติดส
ก็เห็นพี่โมเซ่
เหลืออีกสิบแปดนัด
ได้ได้ติดสปอตไลท์
ทุกคน
หมายถึงว่า
หนูติดสปอตไลท์กับ alarm
เหมือนได้ยินว่าพี่โมเซ่มีแค่สองนัด
ตรงไหนก็แค่ว่าหมาย
<laughs>
สองชุดสองชุดต้องบอกว่าสองชุด
ถึงว่ากับ ไม่ โอเค
ชุดละเก้านัดโอเค
จริงมีสามชุดนะเพราะว่าไอชุดหนึ่งอยู่ในปืนนี้ใส่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคพี่โมเซ่ไปเล็งตรงประตูเลยอย่ามาเล็งแถวนี้ดิ
ได้ตึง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 
จัดการมัน
ประตูเนี้ยน่ากลัวสุด
ตึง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 
แล้วพี่แม็ปซี่อ่าค่าอาหารลดลงกี่เปอร์เซ็นต์นะถึงจะต้องกินอ่ะ
ประตูเนี้ยเรามาค่อยประตูนี้ ประมาณ หกสิบลงหรือห้าสิบลงก็ควรกินละ
ตอนนี้สี่สิบหกแล้วอะ
ใครอยากได้ coffee บ้าง
ควรควรกินแล้วควรกิน
คนกินแล้วเหรอ
ใครอยากได้ coffee บ้าง
เพราะมันจะเพิ่มประมาณสามสิบ
โอเค เพิ่มละเป็นเจ็ดสิบ
ป้ามีป้ามี coffee กี่อันอะ
พี่มีหนึ่งอยู่หนึ่งอัน
คอฟฟี่มีอันเดียว
เอ้า ได้ ไป
ให้บ้าดีกว่าเพราะบ้าคือนิววี่ <laughs> เพิ่ง
โอเค
ป๊าป๊าป๊ามีหนึ่งเจเจมีหนึ่ง
มาใหม่
นิววี่ใช่ไหม
อันใช่ไหมอีกอันหนึ่งเพราะว่ายังมีอีกสอง
ใช่ดี
อืม
อ๋อ
เย้
เย่
เท่ากันหมดนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่มีแค่เดียว
เฮ้ยปีศาจใกล้แล้ว
เสียงอะไรอะ
<laughs> เออ
เสียงนี้
เฮ้ย
อาอารามมันใกล้ดังแล้วอะ
โอ้
เมื่อไหร่จะเช้าอะ
สยอง
อ๋อ
หนึ่งสามห้าแปดเท่าเดิม
เดี๋ยวนะป๊าป๊ามี coffee กี่อัน
มีสองอัน
โอเค หนูก็มีสองอัน พี่โมเซ่ก็มีสองอัน
โอเค
เย่
ได้ได้
คนละสองเอาไว้ยันชีพกลัวตุย
เฮ้ยสยองมากเลย ทำไมเพื่อนเก่งจังเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
มันมาละ พี่โมเซ่ พี่โมเซ่ถ้ามันมาปุ๊บยิงเลย ถ้ามันจะติด
อุ้ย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 มันมาด้านเนี้ย
มันมาด้านหลังป๊าป๊าป๊ารีบกินกาแฟแล้ววิ่งออกมาทางประตูนี้
ด้านหลัง ได้ เราวิ่งออกมา
โดน
พี่โมเซ่ยิงมันดิ
ได้แต่เพื่อนบังอ่ะเพื่อนบังกันอ่ะทุกคน
โอ้
หนี
หนีไปทางไหน
ไปไปไหนเดียวตามตามป๊าป๊าป๊าไปไหนก็ได้
นี่เข้าเข้าห้องนี้ก็ได้ ไปห้องไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ตรงนั้นอะ
เพื่อนเขากำลังยิงอยู่หนี
อุ้ย
ห้องนี้มีน้ำเยอะอยู่นิดนึง
เพื่อนอย่างน้อยเขาก็เพื่อนเขาก็ถ่วงให้พวกเราทำไมทีเรียว
เลี้ยวซ้ายมา
อุ้ยโดนกินอ่ะ
เอา
โดนง่ำเลยเมื่อกี้
<laughs> เพื่อนเข้ามาแล้วนี่ไงคนนี้
นี่วิ่ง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 ก่อน เก็บ coffee ไว้ก่อน เก็บเผื่อเผื่อมีคนอยากได้ เพราะใช้แค่
หนูมี medkit หนึ่งอันนะ
ใช้แค่สองอันก็คงได้แหละ
โอ้ย อะไรของมันน่ะ อยู่ๆมาก็ง่ำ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 อย่างเดียวเลย
อืม
ก็อยู่ดีมันมาด้านหลังอะใครจะไปรู้
มี coffee ด้วยทุกคน
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บไว้เผื่อมีคนอยากได้อีกแล้ว ตุ๊กตามาด้านหน้านี้ มันเหมือนไม่มีไฟอ๋อไม่ได้เปิด
เพื่อนมายัง
เพื่อนเขาอยู่นี่ไง
ทุกคนตามมาตรงนี้ไหมอะจะมาตรงนี้ไหม
โอเค โอ้ย เพื่อนเก่งอ่ะ
เพื่อนจะไปสู้
เพื่อนเขาอยากไปสู้อีก
เพื่อนเก่งมากเลย เมทัล อุ้ย เพื่อนเก่งอ่ะ
โอ๊ย
มันมาแล้ววิ่งหนี อืม
ป้าโดนไหม
ไม่โดน
ไม่โดนหรอ
ดี
ปิดประตูไว้ก่อนเลย
ปิดก่อนอุ้ย แล้วเพื่อนนะ
เพื่อนเขาน่าจะวิ่งไปจุกแล้วล่ะ
ไม่เป็นไร เขาจุกเก่ง
โอ้เก่งอ่ะ โอ้ เพื่อน โทษที โทษทีเพื่อน
เพื่อนก็จะวิ่ง
หนีมา
อ๋อเช้าแล้ว
อ่ะไฟเช้าแล้ว
เรา เราเราเราไปที่รูทตรงนั้น
โอ้ย
รูปคำว่ารูท
โอเค
อุ้ยอยากได้อยากได้
เพราะว่ามันจะมีของแจกฟรีให้กับเราอุ้ย
เอา
ทางปิดไม่เป็นไร มาอีกทางนึง ตรงนั้นมันปิด เพราะหนูปิดไว้ไม่เป็นไร
เอาเพื่อนพัง
อ๋อไม่เป็นไร
เอ้า
ป้าพังเหรอ
ทำไงอะ ไม่ ไม่ได้พังครับ
ไม่เป็นไร งั้นก็เข้ามาทางไหนก็ได้
เอาเพื่อน
พังไปเลยก็ได้ไม่เป็นไร
ว้าว
นี่เราได้รูทแล้ว ป๊าป๊ามาเปิดกล่องนี้เลย
โอ้
เราจะได้รูทฟรี
อุ้ยอยากได้
นี่นี่กล่องนี้กล่องนี้
โอเค
วอทุกคนช่วยเก็บวอกับดอวอหน่อยดอดอเวอะ
เก็บอะไรได้บ้างอะ
เมื่อกี้ป๊าได้หรือยังรูท
รูท กดแล้ว กด กด loot box แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
กด E แล้วใช่ไหม โอเคอย่างน้อยทุกคนอย่างน้อยผมก็มีเอาไว้ เดี๋ยว โอ้ my god ผมสามารถ
โอ้ไม่มีปืนอะ ทำไมเพื่อนมีปืนอะ แล้วทำไมเขายิงรัวๆ
เพื่อน
เขายิง
เลยอะ
นั่นดิ
เล่นอ่ะ
กระสุนเขามีเยอะหรอ
เขาน่าจะมีพอสมควร
ซื้อด้วย Robux เปล่า
ไม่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 
นี่มันยิงเราเลือดลดปะเนี่ย
ไม่นะไม่เลือดเลย
เออ
หนูจะวางประตูแนวนี้แล้วกัน
มีใครอยากได้
แล้วทำไงเสียงหัวใจมันเต้นเนี่ย injured เนี่ยหมายถึงว่าบาดเจ็บอ่ะต้องต้องทำยังไงอ่ะ
อ๋อป๊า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 ไม่ได้คิดหนูไปนี่
อ๋อโอเคค่ะ ไม่ได้คิดนะ
หนูครับไม่ได้คิดได้อีก
โอเคงั้นกินเลยนะขอบคุณค่ะพี่แม็ปซี่
หนูมีเยอะ อือฮึ คลิกขวาเลย
ใครอยากได้ coffee
โอ้ยโอ้ยเจ็ดสิบเก้าแล้วเมื่อกี้ยี่สิบเก้าตอนนี้เหลือเจ็ดสิบเก้าขอบคุณค่ะ
พี่ซี่ช่วยเอาสปอตไลท์ไฟหน่อยได้ไหมเอาสปอตไล
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
ท์ไปอะ
ได้เดี๋ยวเอาแป๊บนึงนะขอเอาใส่เกราะแป๊บ
เพราะว่ามันมืด แล้วก็เอาอาดามไปด้วยอะ
กันตุย
กันตุยใช่ไหม
เอาอาดามไปด้วยได้ไหม
ใช่ alarm ใช่ไหม
อ๋อ
alarm กับสปอตไลท์
โอ้ยสยอง
ทุกคนพวกเราไกลมากพวกเรามาไกลมาก
จริงเหรอ
เอากับ alarm กับสปอตไลท์ไปสองอันนั่นแหละ
อันนี้เอ้าอ่าเส้นเส้นสายไฟเอาไปทำอะไรได้บ้างอะ
อ๋อเดี๋ยวบอก
กับ metal metal เป๊ปซี่ metal ทำอะไรได้บ้างอะ
ได้
เราเอาไป craft ของได้
แม metal เราสามารถเอาไป craft wall กับกับ doorway แล้วก็ปืนหลายๆอย่างได้
หรอ
ป๊าป๊าหนู craft ให้แป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ
แต่ต้องเอา metal มาให้หนู
เดี๋ยวเก็บน้ำก่อน เฮ้ย
เฮ้ยขอ
ทุกคนมันจะมาในอีกไม่นานแล้วนะ
อู้จริงเหรอ
ป้ามาเอา coffee เร็ว
โอ้ coffee ได้แล้วครับพี่โมเซ่
อันนี้โอเค
คุณครับไปไปพี่โมเซ่ไปดู
มีแล้วอะ ทุกคนทุกคนตามหนูมาเพราะหนูมี
ดูไม่ทัน
map map ทุกคนตามมา
ไม่ต้องห่วงหนู
หนูกด R ให้อยู่
พี่พี่แม็ปซี่
หึ
ทุกคนหนูกด R
ต้องต้องตามพี่โมเซ่นี่ไงเขามี map แม็ปซี่อยู่ไหนอะ
อยู่ไหนนะ
ทุกคนเอา
อ๋ออยู่ตรงนั้นเหรอ
โอ้มาได้ไหม
โอเคเห็นละ ช่วยเป่าอีกสักรอบหนึ่งได้ไหม
พี่แต่เสียงนี้มันใช่เสียงปีศาจไหม
เป่านี้กดอะไรนะพี่แม็ปซี่
กด R
กด R
จะยัง
อ๋อ เห็นละแป๊บนึงนะ กำลังปุย
ทันไหมเนี่ย
ทันน่ะ ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว
เจอแล้วเจอแล้ว ตรงนี้ตรงนี้
โอเค
มาเร็ว
แม็ปซี่มาเร็วรออยู่
ไหนทำไมถึงไปไกลกันขนาดนั้นนะ
เนี่ยเอาแล้วเพื่อนนะ
อ๋อนี่เพื่อนเขาไปอยู่ตรงจุดที่มันเกิด เพราะเพื่อนจะดักยิงไปเลยไง
อ๋อ
เพื่อนกล้า
โอ้เพื่อนนี้สุดยอดเลยอะ
เพื่อนบรีฟมากเลยเพื่อนแบบ อือหือ
มันมาด้านหลังอะตรงนี้เมื่อกี้อะเออโดนกัดเงียบเงียบเงียบเลย
เออ ทุกคนใครอยากได้เออ
ได้แล้วได้แล้วมีน้ำมี
coffee
coffee ครบแล้วค่ะ
ทุกคนเอา coffee ไปหน่อยได้ไหมอ่ะ เพราะว่ากระเป๋าเต็มอ่ะ ช่วยเอาไปหน่อย
นั้นก็ต้องกินกินเลย
อุ้ยข้างหลังนี้มี material เยอะมากเฮ้ยทุกคน
เอา
โชคดีมาก
อืม เจออะไรเจออะไร
ใช่เจอเกิดห้องนี้แหละใช่ลืมบอก
เพราะว่า เพราะว่าถ้าไฟดับปุ๊บเรามาซ่อมตรงนี้ได้เลย
เอาหรือซ่อนตรงไหน
มันมา spawn ใกล้มาก
ซ่อน
เก็บ
นี่ซ่อมตรงนี้
ตรงไหน
material หมด
เราต้องกด E ค้างนะถ้าจะซ่อมอ่ะ ซ่อมจนกว่า
ซ่อมอ๋อ โอเค
ซ่อมจนกว่ามันจะปล่อยให้เราหยุดซ่อมอ่ะ
อืมอืม
เรามาเก็บของมา ห้องนี้มีเก็บของอยู่นิดนึง แล้วห้องข้างหลังเราตรง generator นั้นก็ยังพอมีอาหารอยู่
อ้าวไปไม่ได้
เฮ้ย
นี่แหละ กันไว้
กินกาแฟ
ตรงนี้ไปไม่ได้นะทุกคน
ไอพี่เอฟซีครับอะไรเนี่ย
ค่ากล่องหนูเอาฝากของไว้ก่อน
เชสอ๋อ
ดังนี้
แล้วเรายิงมันได้มั่งไหมเนี่ยไม่มีอาวุธเลยอ่ะพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวคราฟให้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวคราฟให้ เดี๋ยวคราฟให้
แป๊บนึงนะ
แล้วแล้วเก็บไอ้นั้นมา metal มาแล้วเราจะปล่อยให้หนูยังไงดีอุ้ยมืดแล้วเหรอ
ขอสร้างอะไรนี้ก่อน
ใช่มืดแล้ว
อืม
พี่โมเซ่
ฮะ
ช่วยยิงโอ้ยโอ้ยรถรัวๆเลยน่ะเพื่อนยิง
เพื่อนช่วยยิง
โอ้เก่งอ่ะเพื่อนเก่งอ่ะดูได้ยินเสียงด้วยปัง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 ได้ยินเสียง
<laughs>
เพื่อนเก่งอ่ะเพื่อนเพื่อนยิงแล้วเพื่อนก็ล่อ
ว่าเรากลัวเกินไป
ทุกคนหนูเอาแคนสองอันอะอาหารอะไว้ในนี้สองอันนะเผื่อคนต้องการ
ล่อล่อมันมาที่นี่เปล่าผีอ่ะ ได้ได้ครับได้ได้ได้
เพราะว่ามันคือส่วนเกินของหนู
โอเค
หนูไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวขอใส่ด้วยได้มั่งได้ไหมเอ้าเต็มแล้วเหรอ
ได้
พี เอฟ ซี ใส่จนเต็มแล้วนี่
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่ยังยัง
หรอ
ถ้าข้างขวาคือ inventory ป๊าป๊านะ
เอเคอาก้าครับ
ข้างซ้ายคือกล่องนะ
วิป๊าป๊า
อย่าเข้าใจผิดเนอะ
เดี๋ยวหนูครับเอเคอาก้าให้
โอเค ได้ครับ
หนูหนูกับป๊าป๊าจะมีนี่ของป๊าหนึ่งอันแล้วของหนูจะอยู่ในกระเป๋า
อ้ายได้ปืนแล้ว
เย้พวกเรา
เย่
มีปืน
ไม่มีกระสุน
<laughs> ครับกระสุนให้นิดนึงหนูมี gunpowder ตั้งเก้าสิบแปดเออของป๊าใช้เป็นปืนยี่ห้ออะไร <laughs> เอ
เอ เคค่ะ
เค ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เอเคอาก้าเดี๋ยว
เอเค
ครับให้แป๊บนึงนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับลูกกระสุนให้แป๊บหนึ่ง
ตุ๊ดตุ๊ด เอ เค ตุ๊ดติ๊ด
ป๊าป๊านี่ไงสองอันมาเอาเร็ว
นี่
ตรงนี้ นี่สองอัน ตรงนี้
ได้ค่ะโอเค
ครับให้แล้ว
มาเร็ว
โอเค
หนึ่งอันเท่ากับนัดเต็มนะ
อืมต้องกดกดโหลดใช่ไหม
ได้
อือฮึ
กดซ้ายก่อนใช่ป่ะ
มันมันมาแล้ว Energy Blackout
อุ้ย energy back out เดี๋ยวละซ่อม
ไปซ่อมทุกคนใครใครจะซ่อมพี่เอ็มซี่ไปซ่อม
หนูวาง turret ไว้นะ
ได้ได้ได้
แต่ต้องมีคนช่วยปกป้องด้วยอะ
มีคน
ถ้ามันมาเราก็ต้องบอกเพราะว่าหนูไม่รู้เลยมันมาจากไหน
มีคนยิง
ได้ได้กำลังดูอยู่
เพิ่งได้แค่จุดเดียวเอง อีกสี่จุดไปนึงนะ
จริง
อีกอีกสามจุด
อุ้ยได้ยินใครยิงอ่ะเพื่อนเหรออู้เพื่อนเก่งอ่ะ
เพื่อนรอดไปแล้วใช่ไหม
ไม่น่าดูเบลอเบลอ
อู้
เพื่อน
มันตาย
เพื่อนตายอ่ะ
ตาย
ทุกคนหนีกันไหม
เพื่อนตุยเอาไง
ทุกคนช่วยปกป้องหนูหน่อยสิ
ได้ได้
เอฟซีถ้ามันมาเดี๋ยวบอก
เคฟซี่อยู่ไหนได้ได้เดี๋ยวจัดการให้
มาตรงนี้ อีกสองจุด
เดี๋ยวยิงมัน
มันใกล้แล้วนะ
อีกหนึ่งจุดเอง
พี่โมเซ่ระวังข้างหลังนะเดี๋ยวดูให้
ได้แล้ว
ได้แล้ว
โอ้ยไฟมาไฟมา
เราสามารถปิดประตูได้แล้วป๊าป๊ามานี่เลย
ทำไมหน้าตาทำไมหน้าจอดูเบลอจังอ๋อหิวน้ำ
หนูจะได้ปิดประตูหลังนี้
ได้ได้
ก็ไม่หน้าจอเบลอ
เดี๋ยวช่วยเล็งมันชอบมาด้านหลังตอนนั้นน่ะอุ้ยเพื่อนตุยอะแล้วเพื่อนเกิดไหม
กดได้
เพื่อนเกิด เกิดได้อีก
ได้ยินเสียงแล้วตืดตืดตืดไกลแล้ว
มันไกลขึ้นแล้วทุกคนเตรียมตัวปิดประตูสักที่หนึ่งนะอาราม
อุ้ยทำไมมันติดอ่ะ
มันติดเหรอ
ขยับไม่ได้เออ
พี่โมเซ่ต้องมองบนนิดนึง
ได้แล้ว
มันมาแล้วพี่ดิน
ต้องมองบนถึงจะปิดประตูได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการทำลาย ไม่ ไม่รู้มันอยู่ไหน
มันมาตรงนี้ยิงมันอยู่ป้าช่วยยิงหน่อย
ไหน ได้ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูปิดประตูให้ อืม กันแล้วอีกหนึ่งรอบ
นั่นแหละขอบคุณ ยิงมาได้มากขึ้น โอ้โอ้โอ้ยทุกคนปิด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 ก่อนปิดปิดปิดเออปิดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนู โมเซ่โมเซ่พี่มีอีกชั้นหนึ่ง
โอ้
ไม่ต้องห่วง
เพื่อนเพื่อน
เพื่อนมาเหรอ
พี่ติดไว้หลายชั้น
โอ้พีเอฟซี
เพิ่งสร้างเมื่อกี้
พี่วาเซ่อย่าขยับตัวยืนอยู่กับที่หยุดอยู่กับที่ได้ไหมไม่งั้นยิงไม่โดน
อื อ ได้หยุดแล้ว เพื่อนปิดแล้วโอ้ย
เพื่อนจะปิดทำไมล่ะน่ะ
โอ้ย
อย่าย้ายไปย้ายมา
เฮ้ยเหลือมันเลือดมันเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบแปดเองเพิ่งเห็น
ใช่ใช่เหลืออีกนิดเดียวเองอ่ะจริงๆเราไม่ควรจะหนีมันเลยนะ
ใช่ไม่ควรที่จะปิด เปิดไว้แหละเมื่อกี้เพื่อนจะปิดทำไมน่ะ
ขาลูกกระสุนแล้วอาป้าอาป้ามาเอา
ได้ได้ครับไหน
ป้าต้องมีลูกกระสุนเพิ่มอือ
ไหนไหนอ๋อโอเค
เนี่ย
thank you
ประตูนี้หนู
ป้าป้ามี
thank you
วางเพิ่มนะ
ลูกกระสุนเท่าไหร่
มันไม่มันขึ้นแค่เลขเจ็ดไหนอยู่ตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
แอมซี่ช่วย
มีมาแล้วมายัง
ต้องปิดประตูแล้วแหละ
อ๋ออยู่นี่นี่เอง
พี่ครับไม่ทันอ่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวช่วยยิง
ปิดประตูก่อนปิดประตูปิดประตูก่อน
เอาแล้วปิดทำไมอะ
เพราะว่า
พี่พี่โมเซ่เปิดได้เลย
เปิดได้เปิดได้แล้ว
ยิงเลย
เออ
พี่โมเซ่แต่ของพี่ not not enough แล้วนะ
เนี่ยมันตายแล้ว
นี
ยิง
เอ่ อ
เราเราไปตรงเอ็นเลยคำว่าเอ็นเห็นไหมเราวิ่งไปตามคำนั้นเลย
วิ่งไปตามทุกคน
ได้ได้
ถ้าถ้าใครมี coffee
ตามมา
ไปแล้วไปแล้ว
รีบวิ่งไปเลย
ตามไปแล้ว
ถ้าใครมี coffee ก็รีบกินแล้ววิ่งไปเลยนะ
ได้ได้ โอเคโอเค มันมีกี่ตัวสรุป
มันมีแค่ตัวเดียว
มีแค่ตัวเดียว
หนูรอดแล้ว
ใช่รอดแล้ว
โอเค
เกม beginner
ตรงนี้เหรอ
รอดไหม ใช่เดินเข้าไปเลย
โอเค
รอดแล้วไหม cutscene เนาะ
เฮ้ยได้เหรียญแล้วค่ะ
cutscene
cutscene ครับ
อ่าโอเค
เย้
เย้ เพื่อนก็น่าจะรอดแล้วเหมือนกัน
ง่ายๆ
เพื่อนมามาทันใช่ไหม
อืม มาทัน
อ๋อเราต้องจัดการแค่ตัวเดียวเองเหรอ
ทัน
ใช่ เพราะ
บางบางตัว
ในใน map แรกมีแค่ตัวเดียว แต่ map ที่สองนี้มีสองตัว
ใช่
แบบที่สองมีสองตัวเล่นกี่คน ห้าเหมือนเดิมเหรอ
อืม ห้า
โหดร้าย
ตัวนี้มันไม่บอกอ่ะ
โซนหนึ่งเคลียร์แล้ว
โอเค อินโด ยูเอนโดป่ะ <gasps> โซนหนึ่งเคลียร์มันมีกี่โซนนะ
อีกสองมันมีสามโซนแต่นี่คือโซนหนึ่งของเรา
เลขสองโซน
อ๋อ
โซนที่สองคือ playground โซนที่สามคือ Backrooms
อือหือ
Backrooms ยากสุด
รอดแล้วเย้ทุกคน
โอ้ยโซนที่หนึ่งนี้คือมันชื่อว่าอะไรนะพี่แม็ปซี่
อ้ายง่าย
อ่า
ชื่อว่า
โซน โซนหนึ่งมันเขียนว่าโซนหนึ่ง
ใช่
โซน one เลยแต่แต่อันที่สองเป็น playground อัน
อ๋อโซนวัน โอ้ย
โอ้
ที่สามเป็น Backrooms
สยอง
ย
อันนี้เป็นค่ายของ Morbid Game นะครับเพื่อนๆ
กด skip ไป เลย
โอเคนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามและชม MaMoCh Channel นะครับระทึกดีนะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม
ใช่
Lost Room นะครับเพื่อนๆ ห้องที่ถูกลืม
น่ากลัวมาก
น่ากลัวนะครับ น่ากิช
<laughs>
<laughs> โอเค พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่สอนเพื่อนๆไปด้วยนะครับ เพราะว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็ให้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ชวนกันอธิบายเพื่อนๆนะครับ ว่าจะต้องทำยังไง แล้วก็จริงๆการ craft ของเนี่ยพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ต้องบอกด้วยนะ เพราะว่าจะได้สอนเพื่อนๆเขา craft ของ อย่างเช่นครับพวก
ใช่
medkit แล้วก็พวกกระสุนนะครับ ก็สนุกดีนะครับเกมนี้เพื่อนเราช่วยยิงเพื่อนเราจุกใหญ่เลยอะแต่เราไม่ได้ออกไปดูนะครับเราก็กลัวเหมือนกัน
พอหนูไม่มีปืนเลย
<laughs> ใช่พี่โมเซ่ค้าปืนให้ผม
ใช่
<laughs> เอ เค สี่สิบเจ็ด ก็ช่วยยิงกันโอเคนะครับเพื่อนๆ
หนูคราฟกระสุน
ขอบคุณมากนะครับแล้วอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แมสซี่พี่โมเซ่ด้วยนะครับวันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Roblox ยังไงติดตามคลิปหน้านะครับมาดูว่าโซนสองเป็นยังไงเนาะพี่แมสซี่พี่โมเซ่
อือฮึ
โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีเด็กๆ
สวัสดีจ้า